เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกสัก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รอบนะฮะ ก็โอเคเรามาอยู่ในด่านอะไรวะเนี่ย jungle นะครับผม นะโอเคเพื่อนทุบ lucky block นี่โอ้ไม่มีใครทุบวะกูทุบเองแล้วกัน มา โอเคได้เลเวล <laughs> โอเคนะ หวัดดีเพื่อนมาทุบได้อะไร โอ้นี้ไม่ไม่ต้องการวะ ทุบเลยละกัน โอ้โหได้เลเวลแล้ววะ อ่านี่อะไร โอ้โหแต่ละอัน ขอร้องขอนี้ดีหน่อยได้ไหมล่ะ เออได้หมาถือว่าดี ธนูเออได้ดีอยู่เฮ้ยของเริ่มดีของเริ่มดี ได้ว่ะ ได้ว่ะเฮ้ยเอาว่ะ ได้อยู่นะ ขอดาบได้ไหม ดาบเพชรอะไรแบบนี้ ไอหลุมแร่อะไรแบบนี้จะดีมากนะ เอ้ยแม่มดแม่มดแม่มดลูกมดพ่อมด โอเคโอ้แต่ละอันพี่น้อง ชาวไทย ธนูฮุกปะเนี่ย โอ้ shotgun bow ไม่ใช่ฮุกเสียใจด้วยครับผม โอเคเปิดเกมมานะฮะก็มีคน blow up โดนระเบิดแตกไปสองรายแล้วนะครับผมทีมผมยังไม่มีใครตายนะอุ้ยเพชรตรงกลางโอ้ยลืมไปว่าด่านนี้มีเพชรตรงกลางรีบเลยครับรีบเลยรีบรีบกูรีบกูรีบกูรีบจังหวะนี้โอ้โหรีบเลยครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราไปฟาร์มเพชรตรงกลางกันนะโอเค here we go here we go ไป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 เร็ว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 อุ้ยกูค้าผิดโอ้ยพี่เงยโอเคค้าผิดไม่เป็นไรเอามาแทนอาวุธเอาแทนดาบแล้วกันนะไป อุ้ยของดีมีที่ไหนที่นี่ล่ะมึงเอ้ยไปยาวไปครับผมหวังว่าจะมีคนยิงผมตกนะยิงผมตกนี่ผมก็ร้องเท่านั้นเองนะฮะ โอเคสวยครับผมมาเรามาเลยนะฮะเราไม่สนใจใครทั้งสิ้นนะครับเราก็ฟาร์มแม่งต่อหน้าอเล็กเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีอีกบล็อกนึงนะฮะอยู่ตรงนั้นครับเราก็วิ่งไปเลยนะยาวไปครับผม กูมีเกาะไหมเนี่ยโอ้โหกูไม่มีเกาะเหมือนหมอนั่นเลยว่ะเอ้ยหมอนั่นวิ่งกลับครับมันวิ่งกลับมันไม่ใจพอที่จะกระซวกกับผมนะฮะ โอเคครับเปิดมาได้ดาบครับผมสวยพี่สวยนะฮะก็มาแลกเป็นบล็อกนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็กูวิ่งกลับแป๊บนะฮะคือแบบ เดี๋ยวโดนกระซวกนะฮะออกมาจากฐานตัวเอง ไอ้บ้าเอ้ย โอเคแป๊บนึงนะ กูคือกูได้เพชรเยอะเพื่อนมึงอย่าพึ่งนะมึงอย่าพึ่งนะโอเคโอเคเพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน kill him my friend โอ้สวยโอ้โหแล้วมึงได้เพชรไปหมดเลยนะนั่นน่ะฮะ โอเคขอบใจขอบใจเธอที่ยิงให้ฉันแล้วมึงจะฆ่ากูทำไมเนี่ยมึงปายาพิษใส่กูทำไมเพื่อนโอ้โห ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นมีโจทย์ด้านนู้นมีโจทย์ แป๊บนึงนะ โหโอ้โหแป๊บนึงกูยิงแม่งจากตรงนี้แล้วกันมา โอ้โห แม่งล่อตีนไปทางนู้นละ เฮ้ย ว่าไงว่าไง แม่งล่อตีนไปทางนู้นแล้วครับเพื่อนกูมายิงมัน โอ้ยไอ้นี่ตัวเปล่ามึงจะวิ่งไปหาเขาทำไมเดี๋ยวมึงก็แตกไอ้บ้าเอ้ย วิ่งไปหาพี่มึงเหรอโอ้โหไอ้ตัวเปล่าโอ้โหแม่มึงเอ้ยมึงจะวิ่งไปหาพี่มึงจะวิ่งไปแจกทำไมล่ะ เออโอเคสวย โอ้กูหนักใจกับเพื่อนกูจริงๆแต่ละคน มึงวิ่งไปแจกแบบนั้นเลยเหรอ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำก่อก่อนนะเพื่อนกูแม่งควายจริงๆ <laughs> โอ้ขอโทษที่ใช้คำไม่สุภาพนะฮะแต่ผมต้อง คราฟอย่างด่วนเลยมึงเอ้ยทีนี้ ใส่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 สวยเยี่ยม โอ้โหแม่งคนหรือควายเดี๋ยวนะ มาเลยมามามามึงมาดิมาดิมาดิมา มามา มาแตกไปแตกไปแตกไปดิแตกไปมึงจะกันทำไมเนี่ยฮะ กันมันกันได้เท่าไหร่กันเออ โอ้โหของเป็นล้านครับทุกคน ดูซิโอ้โหมันล่อตาล่อใจเพชรเพชรอยากได้เพชรป่ะ เออสิบสามก้อนสวย แล้วผมก็จะระเบิดไอ้นี่ทิ้งนะเพื่อที่ไม่ให้มันได้ของไปนะครับ โอเคดูดูเรียบร้อยแตกสวย เยี่ยมเพื่อนผมแม่งโง่หรือแม่งโง่วะคือมึงได้เพชรไปเยอะมากอ่ะแต่มึงไม่คราฟของสู้ มึงเพิ่งเล่นปะเนี่ย โอ้โหเอ้ย บ้าไปแล้วเพื่อนกู มาเกาะเพชรตั้งตัวก็มาดิครับตัวเปล่าก็มาดิครับกูชอบกูชอบเออ น้องตัวเปล่ามาหาพี่หน่อยเร็ว <laughs> เกาะเพชรตั้งตัว วี เอส ตัวเปล่าครับผมทุกคนครับไม่อยากจะโม้นะฮะ โอเค เฮ้ยมันโยนอันนี้มาให้ผมคือแบบมันได้ขุดเร็วนะฮะ เฮ้ยผมรอไอ้นี่ดีกว่าวะ จัดการคนมีเกราะก่อนเฮ้ยมันไปบวกกันไหม เฮ้ยมันไม่ได้บวกกันว่ะชิบกายแล้ว ยิงแม่งเลยยิงแม่ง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 นะครับผมไป มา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  บวกแม่งเลยบวกแม่งเลยบวกแม่ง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 โอ้มั่วสุมตะลุมบอลมากผมบอกเลยนะ แตกแตกหนึ่งครับผมสวย โอเคขอเรียนเลือดก่อนนะรีเลือดก่อนเลือดกูน้อยมากตอนนี้ โอ้เอ้ย โอเคมันไม่ตามนะมันไม่ตามครับ โอเคหลบก่อนหลบหลบหลบตีนก่อนแป๊บนึงนะ เอออย่างไรผมก็ฆ่าเพื่อนมันได้หรอวะ โอเค มามึงจะมาก็มาทีนี้ โห โอเคโอเคโอเคปล่อยมันฆ่ากันปล่อยมันฆ่ากันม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 ันคนละทีมกันมีสามตัวตรงกลางนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะแบบอีกคนนึงปล่อยไฟใส่มันนะฮะมันไม่ใช่ทีมเดียวกัน โอเคนะกูยัดระเบิดเลยแล้วกัน มากูยัดระเบิดละอเล็กตุ้มเป็นโกโก้คันครับผมมามาเลยมาเลยอเล็กแตกสวยสวยอเล็กตกตายสวย อันนี้ยังไงเนี่ยฮะยังไงยังไงโอ้โหเกาะเพชรเกาะเพชรโอ้โหโอ้โหเกาะเพชรโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมา มึงโหดจังวะเพื่อนฮะ มึงอย่ายิงดิไอ้นั่นเอ้ยกูไม่ได้ไล่มึงกูไล่เกาะเพชรมา มาไอ้นี่มึงมาเลย จะมาก็รีบมา โอเคแป๊บหนึ่งนะพี่ขอฟาร์มก่อนนะ ไอ้นั่นแม่งหนีไปแล้ว โอเคมันก็เกรงกลัวเกาะเพชรทั้งตัวของผมอยู่แล้วครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะแม่งกวนกวนใจมาก เอองั้นกูปล่อยมึงไว้แล้วกันนะเพื่อนเออเดี๋ยวกูค่อยมาจัดการมึงโอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมมาปล่อยมันไว้ไม่ได้แล้วผมว่า เออเอออุ้ยล่วงล่วงล่วงเอ้าเกือบตายว่าเอ้ยโอ้โหกูว่าแล้วปล่อยมันไว้ไม่ได้มันจะมาฟาร์ม จะมาฟาร์มครับทุกคนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอ้าอีกคนนึงตกตายไอ้โง่โอ้โห ควายหรือควาย กูรัวกูลั่นกูลั่นกูลั่นจนแม็กหมดนะเออโอ้เรียบร้อยครับผมชนะไปแล้วนะฮะเอออีกคนนึงแม่งเดินตกเป็นควาย <laughs> เออดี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 จะได้ไม่ต้องเสียแรงพี่นะน้องนะ เออใช้ได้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 แบบนี้ ไอ้ยะผมว่าจะปล่อยมันไว้แล้วนะแต่ว่ากูไม่ปล่อยดีกว่ากูเห็นของนะฮะกลัวมันไปเก็บแล้วแบบมันฟาร์มได้ไงแล้วแบบมันจะเอามาล่อผมซะเองนะ เออ อืมมียศอยู่ไหมอยู่กับยศได้ไหม <laughs> อยากอยู่กับยศมากนะ <laughs> โอเคนะแล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับนะ จะได้มันๆสนุกๆกันนะฮะฝีมือกำลังมานะครับหลังจากคลิปแรกแจกทั้งน้ำตานะฮะ <laughs> คลิปแรกไม่พอคลิปสองด้วยมั้งเนี่ยเอออันนี้ผมถ่ายเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแบบหลายคลิปแล้วนะอันนี้ นะก็ใครที่ด่ากูคลิปแรกนะครับก็นี่พี่มาจัดให้เรานะน้องนะอย่าด่าพี่เลย <laughs> เออ ไป อุ้ยมียศมันคือยศหลายแต่ว่ามันอยู่ไหนกัน โอ้โหแม่งยศอยู่ทีมด้วยกันด้วย ตายแล้ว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 โอเคอยู่กับยศโอเคสวยอยู่กับยศ อ๋อมันทีมสามเหรอนึกว่าทีมสอง โอเคอยู่กับยศครับสวัสดีครับยศสองคน <laughs> อยู่กับผมรับรองไม่ผิดหวังนะฮะผมชนะมาแล้วแปดสิบแปดตาครับ <laughs> ไป one two three go ด่านนี้มีบล็อกเพชรให้ฟาร์มไหมผมไม่รู้นะแต่ว่าผมนี่ก่อนแล้วกันครับ โหมันลายตามาก โอ้โหคือพวกนี้แม่งวิ่งใส่เรือเดี๋ยวนะโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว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 กูยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวนะ โอ้ยกูยังไม่ทำห่านอะไรเลยมึงวิ่งใส่กูแล้วหรอ โหดูแม่ง ใจร้ายมากนะฮะ คือแบบ โอ้โหทีมกูมียศก็จริงอ่ะแต่ว่าแบบถ้ามันวิ่งใส่แบบนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะผมว่า นะ ผมว่านะมันก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันนะแบบนี้ นั่นไงแตกไปแล้วเพื่อนกู โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับทุกคนคือแบบมันวิ่งใส่เลยอ่ะ คือแบบกูไม่มีดาบไม่มีอะไรสู้มึงอ่ะมึงใจร้ายมาก ป้าเอ้ยอะไรวะโกงชิบหายโกงโคตรโกง โอเคเดี๋ยวผมอุ้ยมีบล็อกเหล็กสองบล็อกมึงเจอกูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับจังหวะนี้ผมบอกเลย บังอาจฆ่าเพื่อนกูถ้าไม่มีใครมาฆ่าผมก่อนนะ <laughs> โอเค ปาบโอเคเดี๋ยวผมไปคราฟของที่อื่นดีกว่ามันแม่งเสียวตีนชิบหายเลยตรงกลางเนี่ย แม่งโล่งโจ้งมาก โอเคได้ดาบสวย กดชิปไว้นะฮะเผื่อมีคนมาเจอเราโอเคขึ้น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 ทำไมเป็นแหลกๆวะ โอเคได้ดาบสวย ครับอันนี้คือหน้ามืดตามัวนะฮะเห็นจากนั้นเป็นดอกบัวครับมืดมัวมันไก่ตาฟางโอเคสวย เดี๋ยวเราขึ้นมาบนนี้นะเราก็จะทำการคราฟเกาะเลยนะครับ โอเคค่อยๆค่อยๆใจเย็นสวย ใส่เข้าไป sharpness สองไม่แรงเท่าไหร่ ผมต้องการอาหารโอเค I need food I need food เร็ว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 เอา food ให้กูหน่อย <laughs> food โอ้โหไม่มี food วะ อุ้ยนั่นไงผมเจอ food ละผมเจอ food ละ คืออะไรวะระเบิด ดีงาม โอเคโยนไป เอา food บนนี้ก็ได้วะมา โอเคผมว่าผมเจอ food แล้วครับผมไม่อดตายแล้วเว้ย โอเคอุ้ยมีระเบิดสองอัน ผมจะต่อไปไงวะเนี่ย ยังต้องลงล่างอย่างเดียวแล้วเนี่ย ไม่เอาหน้าเพื่อน ไปไม่ได้จริงๆครับทุกคนแป๊บนึงนะ ผมขอคิดก่อน โอเคดับเก็บไว้มา ขุดขุดขุดเราจะใช้บล็อกต่อตัวเพื่อไปทำอาหารนะฮะ คือแบบตอนนี้บ้ามากนะฮะไม่มีอาหารเลย โอเคเอาบล็อกต่อตัวมาสวยครับแล้วก็เดินแบบระมัดระวัง แล้วก็โอ้โหพี่มึงมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนะแป๊บนะ โหไอ้บ้าเอ้ย เอาแม่งโดดลงไปแล้วโอเคเออมึงลงไปเลยเพื่อน มันยังไม่เห็นผมนะฮะ แม่งตาบอด <laughs> ตาบอดมาก เออโอเคเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะแล้วผมค่อยไปจ้วงหน้ามัน มันอยู่ไหนวะยังเก็บของอยู่ไหม มันจะไปที่อื่นแล้วนะฮะ แป๊บนึงนะขอใช้สติและสมาธิก่อนนะ คือแบบผมอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้แม่งกูเลือกทีมอยู่กับยศแล้วแม่งยศตายหมดนะทุกคน ไอ้นี่เกาะเพชรแทบทั้งตัวนะ ถ้าเกิดมันไปบวกมันเสียเลือดมันน่าจะอ่อนแรงลงนะผมว่า เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะลอยได้ โอเค ลอยเลยครับ ลอยเลย ลอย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 ไปลอยมัน โอเค โอเค มันใส่กันละ ใส่กันละ สวย หวัดดีเพื่อน หวัดดี มา มา เลือดมึงน่าจะเหลือน้อยมากเลยแหละ มา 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 วิ่งไป วิ่งไป เร็ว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  โอ้มีระเบิดตั้งนะ ไป ไป ตายไป มึงตายไปดิเวนเอ้ย โอเค ตามมันไป ตามมันไป เลือดมันเหลือน้อยมากแล้วครับ อาหารมันต้องหมดแหละ สักวันน่ะ เออ มึงวิ่งเลนนอก กูวิ่งเลนในแล้วกันนะเพื่อนนะ มา อาหารมึงต้องหมดแล้ววะ โอเค มา มา มันไม่ตายไม่เป็นวะ โอ้ยโอ้ยจะโอ้ยเดินตก โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ผมตกใจอ่ะ มันยิงธนูแตกใส่หน้า <laughs> โอเค ผมตกใจนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห ก็ใช่ว่าอยู่จะอยู่กับยศแล้วจะชนะเสมอไปนะ แต่ว่าก็อยู่กับยศไว้เถอะครับ <laughs> อยู่กับยศไว้เถอะ ถ้าอยากชนะ นะ คือแบบมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ คือแบบ คือไอ้นั่นยิงธนูอัดหน้าปักนะ คือผมสะดุ้งไงเมื่อกี้ ผมบอกเลยนะว่าผมสะดุ้งนะครับ แล้วผมแบบสไลด์ตกลงไปด้วยเลยนะฮะ ตกไปตามของเลยนะครับ โอ้โห อะไรวะ ไอ้นั่นแม่ง last shot ผมอะเออ แม่ง last shot ผมอะ <laughs> เอ้ยบ้าเอ้ย เอาเถอะครับ เอาเถอะนะ เป็นอะไรที่เซ็งอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค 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 เมื่อกี้เดินตกตกใจเมื่อกี้แบบไอ้นั่นยิงธนูมาแล้วมันแตกใส่หน้าผมผมว่าจะวิ่งไปเก็บของไงแต่แบบปึ๊ดลื่นลื่นปึ๊ดลงไปเลย โอ <laughs> เคนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม ปึ๊บ pickaxe สวยครับ ถ้าใครได้เหมืองแร่ละเสร็จผม เนื้อเยี่ยมไม่ต้องทำอาหารแล้วแต่มันก็ต้องทำอยู่ดีปะถ้ามันอาหารหมดอะไรแบบเนี้ย อุ้ยได้พิษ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 ไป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  ในเนื้อสวยเอ้ยผมว่าไม่ต้องทำอาหารแล้ว มา โอ้โหพ่อมึงพ่อมึงมาแป๊บนึงนะเอออย่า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 ฮึบโดดไปโอเคสวยฟาร์มเลยแล้วกันครับ บล็อกเหล็กหนึ่ง มีบล็อกเหล็กอีกไหม มันควรจะมีอีกบล็อกเหล็กหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่า ไม่เป็นไรครับเราฟาร์มเท่าที่ได้ฟาร์มเท่าที่มีแล้วกัน โอเคอย่างน้อยก็มีบล็อกกลับบ้านแล้ว เย้ยหลุมดำไม่เอา โอเคอันนี้กล่องน่าจะกล่องระเบิดนะฮะนั่นไงผมว่าแล้ว โอเคบล็อกนี้บล็อกอะไรเอ่ย Silver Feet what the heck โอ้ ไปผมไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับทุกคนครับ ไปกลับบ้านเราดีกว่านะเออเพื่อนเราอยู่นี่พอดีเลย โหกล่องโอ้ดีนะไม่ระเบิด ถ้าระเบิดเมื่อกี้ผมตายเลยนะครับคือแบบผมว่าจะวางบล็อกก่อนแต่มันไม่ได้ไง โอ้โหทีมกูที่บ้านเกิดอะไรขึ้นพวกนายตายกันหมดแล้วเหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะผมขอพักก่อน พักก่อนพี่อยากให้เธอพักก่อน โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง ทำเกาะนะ Silverfish โอ้โหเพื่อนมึงทำอะไรเนี่ยโอ้โหแต่ละอันแต่ละคนน่ะ แต่ละคน <laughs> เพื่อนกู ทำอะไรกันเนี่ย โอเคไปได้ดาบ ขอดาบได้ปะล่ะพี่ พี่ครับผมขอดาบได้ปะล่ะ โอ้ย ไม่มีดาบเลยวะ ไม่มีดาบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเอา เร็ว ศัตรูมาปะนั่นนะ ศัตรูหรือทีมตัวเองวะ ไม่แน่ใจนะฮะแต่มันวิ่งกลับไปแล้วน่าจะไม่ใช่ศัตรูหรอกอู้ไม่ใช่ศัตรูพ่อมึงดิอู้เวนเอ้ยเวนเวนเอ้ยมา มากระซวกมันกระซวกมันหืมหืมหืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรอีกเนี่ยโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหถ้าจะลุมกันแบบนะพี่นี้นะพี่นะ เออมึงชนะกูไปเถอะถ้าจะลุมกันแบบนี้ โอ้โหกูอยู่กับยศดินะยศยศมากกว่าอยู่ทีมกับยศมากกว่า <laughs> ยังไงก็ชนะนะอยู่กับยศแม่งคิดไว้อย่างนี้ก่อน โอเค โหเมื่อกี้มันลุมมันลุมเฉยๆถ้าเกิดเดี่ยวๆผมก็ได้อยู่นะ โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้ผมคิดว่าเรามีโอกาสชนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอยู่กับอันนี้มียศคนเดียวนะแต่อันนี้มียศสี่คนโอ้บ้าไปแล้ว <laughs> บ้าไปแล้ว ไปแวบไปกัน เมื่อกี้ก็อยู่กับยศปะแต่ไม่เห็นชนะเลยอ่ะ เออแม่งยศแม่งกากเอ้ยมันยศแม่งกาก <laughs> ตกลงยศกากหรือยศโหดวะเนี่ยผมก็เลยงงนะฮะว่าแบบยศมึงโหดหรือมึงกากกันแน่วะกูงงนะครับ โอเคเปิดบล็อก ขอดาบได้ไหมล่ะเฮ้ย ได้อะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้นะ อ๋อนี่ธนูไอ้นี่ โอเคขอสี่บล็อกพอ เร็ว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  โอเคครับอันนี้คราฟเลยเผื่อเราเปิดได้ดาบนะฮะ เผื่อเราเปิดได้ดาบมันก็จะได้แบบนี่เลยนะครับ คือแบบไม่เสียใจอ่ะที่มาทำดาบก่อนอะไรแบบนี้ โอเคเปิด น้ำ เปิดกล่องเฮ้ยอย่าไปเปิดกล่องนี้ระเบิดโอเค เปิดได้อาหารสวย อุ้ยมันเฮ้ยมันมีคน warp มาฐานเราแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยกูไม่มีดาบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอู้มันมีคน warp มา บ้าเอ้ยโอเคโอโอเคผมว่าผมคาบดาบได้แล้ว เกาะ กางเกงอุ้ยกางเกงกูมีแล้วนี่หว่าโอ้โหบ้าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่ผมรู้อ่ะคือมันมีคน warp มาฐานเราแล้วอ่ะ แล้วมันมาฆ่าทีมเราแน่ๆ มันอยู่ไหนวะ มันมีคน warp มาแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยมันมีประตู warp มิติอยู่ด้านหลังอ่ะผมจำได้ทำไมไม่ฆ่าหมอนี่วะนี่น่าจะตายก่อนเพื่อนนะฮะถ้ามันมา โอเคหรือมันโดนทีมเราจ้วงหน้าไปแล้ววะ เดี๋ยวผมดูชื่อก่อนนะ มีชื่อที่ไม่ใช่ทีมเราปะ ไม่มีนะอ๋อเราอยู่ทีมสีแดงเหรอ โอเควับไป แวบไปทีมศัตรูครับผมแล้วก็เปิดเลยครับผมก็มา จ้วงมันจ้วงมันจ้วงมันหนึ่งดอกหนึ่งดอกแล้วอันหนึ่งดอกสองดอกเอาหวัดดีเอาเอาเพื่อนเพื่อนกูมาไล่ฆ่าเขาอยู่นี่หว่าเฮ้ย เลือดเหลือสองหรอเรียบร้อยแตกครับสวย โอเค โอเคมียา speed แล้วนะฮะวิ่งเร็วขึ้นสิบเท่าครับ เดี๋ยวผู้เล่นอีกสองคนสุดท้าย อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงกลางอีกสองคนสุดท้ายอยู่ตรงกลาง โอเคเราจะจะวิ่งใส่เลยนะครับผมทุกคน โอเควิ่งใส่แม่มเลยนี่อุ้ยเอากูปาผิดเอาไม่โดนตัวเองด้วย <laughs> ดี มาก็มาดิก็มาดิครับเอาติดพิษครับผม ดีเลยทีนี้มาแช่แข็งมันไปอีกคนนึงอยู่ด้านบนโอเค ผมมองแล้วว่ามันใช้ได้อยู่ มาจะบวกเหรอมาดิมาดิ เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือติ่งเดียวเลือดเหลือติ่งเดียวเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่นมึงจะแย่งคิวกูเหรอเดี๋ยวนะ อืมโอเคเลือดแตกเลย นะฮะอีกคนนึงอยู่ด้านบนสุดครับผมเห็นครับไปเลยโกสิโยม มาธนูแช่แข็งกราฟฟิตี้ฮุกโอเคผมฮุกไปเลยกัน อาจจะเร็วกว่านะฮะมาพี่มาแล้วน้อง แช่แข็งแม่มเลยนี่โดนไปเต็มเต็มหนึ่งดอกนะฮะแล้วแบบยาก็เป็นของพี่สิครับผม แม่พูดไปเล่นไป ยาก็เป็นของพี่สิครับเอาปลาปลาอ่ะโดนใครไม่รู้นะแต่ว่ามาโหดาบแรงโคตรผมบอกเลยอู้เพื่อนเพื่อนกูตายเดี๋ยวมึงโหดไปไหน เดี๋ยวโอ้โอ้มึงมึงมึงเริ่มจะโหดไปแล้วเฮ้ยแม่งเล่นเป็นไหวนี่ <laughs> เออแม่งฆ่าเพื่อนผมตายเลยว่ะ โหดเกิน แต่ก็แตกอยู่ดีนะฮะเจอผมเข้าไปไม่จะโมนะครับเจ็บคอ <laughs> โอเคก็ดีนะฮะก็ดีโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับชนะรัวๆนะคลิปนี้แจ๋ว